สวัสดีครับผมสุทัศน์ นสิทธิ์นะครับ วันนี้จะมาเสนอการวาด ชิ้นวางเท้านะครับ โดยการเอาของเก่ามาวาดต่อนะฮะ ครับผม Open นะฮะหาไฟล์ชิ้นงานเก่านะฮะ ชิ้นวางเท้า Open นะฮะ ครับผม เนี่ยชิ้นวางเท้าของเรา จะมาที่หน้านี้ฮะเลือกสเก็ต ไปที่มุมมองนะฮะ วาดสี่เหลี่ยมนะฮะ Smart Dimension นะฮะ นี้หกนะครับ กว้างหก ยาวสิบครับ ห่างกัน หนึ่งมิลนะฮะ ระยะห่าง จุดนี้ฮะ สองมิลครับ ผม จากนั้นนะครับก็ สเก็ตนะฮะ extrude เอ่อไม่ใช่ฮะ extrude cut ยิบลงไปหนึ่งมิลลิเมตรนะฮะ เลื่อนได้มีรูโหว่มาหนึ่งรูฮะ ใช้คำสั่ง pattern linear ฮะ ลืมสร้างแกน ใช้คำสั่ง axis นะครับ two point vector ทำการสร้างแกนนะฮะ เพื่อไปใช้ในคำสั่ง pattern ต่อไปนะฮะ เราได้เส้นปะมา ใช้คำสั่ง pattern ครับ นี่นะฮะ นะฮะ จุดจุดสองมิลนะฮะสิบ สอง เป็นเอ็ดเลย นี่ นะ นี่ฮะพอกดไปปั๊บจะขึ้นมาเป็น แล้วทำการ skip to surface นะฮะ ครับผมทำการติ๊กออกนะฮะ กดถูกต้องนะฮะจะได้เป็นสี่เหลี่ยม อะไรนี้ฮะ จากนั้น ตามการสร้างเพนครับผม นะฮะ ใช้เพน ต้องนะฮะ จากนั้นเราไปที่ Front View คลิกหน้านี้ Sketch แล้วก็ไป ไปที่หน้านี้ฮะทำการสเก็ตนะฮะ ในการใช้ การวาด สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะ โดย ขนาดแปดสิบนะ ห้าสิบสองนะฮะ มาขึ้นหนึ่ง ห้าสิบ ไหนฮะ โอ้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  ครับผมจากนั้นเรา ทำการ กดถูกนะครับ สามมิลลิเมตร ไม่นะ จากนั้นทำการ fillet ครับ หนึ่งมิลลิเมตร ครับผม ต้อง มาใช้คำจากนั้นใส่คำสั่ง mirror ครับ เลือก plane หนึ่งที่เราสร้างไว้ฮะกับ fillet แล้วก็ นะ extrude ถูกต้องฮะแล้วได้อีกข้างหนึ่งมา จากนั้นเราทำการ fillet ทั้งงานนะ ด้วยรัศมีสองนะครับ เข้ามาครับ ใช้คำสั่ง fillet ผมกดถูกต้องนะฮะ เราก็จะได้คำสั่ง เราก็จะได้ที่วางเท้าเสร็จสมบูรณ์นะครับ จากนั้นเรามาทำการใส่สีนะฮะ เพื่อจะทำให้ดูมีสีสันมากขึ้นเริ่มจากสี body นะฮะ ให้เป็นสีดำ จากนั้นเราทำการกำหนดต่อฮะ นี่ฮะ กำหนดนะฮะ ช่องในรูนะฮะผมก็กำหนดให้เป็นสีแดง ถูกต้องนะฮะ เอ็กซ์ สอง ตรงนี้ ผมก็กำหนดให้เป็นสีเหลืองนะฮะ ส่วนไฟ เราเป็นสีเหลืองนะฮะ ครับผมผมขอจบการรายงานนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ